ครั้งที่สามนะคุณโยมนะ
เอาอยากไหมคุณนะ เราจะเอาไหมจะ
ไม่ต้องแล้ว
เลิกลบ
แต่ถ้าผมไม่ได้ขอค่าน้ำนมให้ผมเอง
ผ่านน้ำนม
ผมเองค่าน้ำนมให้ผมเองนะครับ
หายเอ้ยเป็นพระแล้วก็ดีแล้วกู เป็นหมอไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
แม่ครับ ลูกหลังให้หมอด้วยเถอะครับ ลูกหลังให้หมอเถอะแม่
ทำไมไม่ลุกให้หน้าล่ะคุณโยม
หมอจะอ้วก
อ๋อ
โอ้ได้เลย
ได้
โอ้โหทีนี้ก็ทำนาเลยสิ
ไม่ต้องเลย
นาเมื่อยเลย
เอาข้างน้ำนมเลย
จ้า
แม่ นี้มีบุญ คุณอันใหญ่หลวง แม่ ห่วงลูกหลัง เมื่อยังนอนเปล แม่ เรา กล่อม
เจริญพรคุณโยม
ใจเย็นพี่
แม่ไปรู้ ทำไมกุศลามีค่าน้ำนม
ไม่ได้คุณโยมวันนี้ได้ยินเพลงนี้ไม่ค่อยได้ค่อยจะซึ้ง มันซึ้งนะคุณโยมนะ
เวรกรรมกู แม่ไปเคลียร์กันลาก่อน เดี๋ยวก็เอาไป
โอ้
โอ้
จ้าจ้าเดี๋ยวจะไปคุยกับเจ้าภาพนู้นเองเลยจ้า
ไปเคลียร์ภาพเลย
เดี๋ยวก่อนเถอะพ่อคุณขอให้ครั้งนี้ได้บวชก่อนเถอะ
จำเนียน
คุณโยมในวัดในวานะคุณโยมนะอย่ามากอดอะไรกันล่ะ
เอ้า
ทำไมมีอะไรก็โน่นศาลาวัดเลย
หลวงพ่อ
ไปไหว้พระจนฝาศาลาคุณโยมนะ
เอาหน้า
ดิฉันรู้จักกัน
ครับ
หมายว่าแม่ไม่ได้ผัว
ผมไม่มี
อะไรก็เจอแต่คนนี้ไม่กอด
ไปโซ่คุณโยม
คือรู้จักกัน
รู้จักกัน
เป็นแม่รักแม่เกอกัน
ใช่
อ๋อ
เป็นเพื่อน
อ๋อ
จำเนียนมายังไงเนี่ย
ก็มางานบวชจะสิแล้ว